โอเคครับ เรามาว่ากันถึงเรื่อง past simple tense กันเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน tense ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับในการใช้ภาษาอังกฤษ Past simple เนี่ยนะครับ มันก็คือเครื่องมือที่เราใช้เวลาจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นและจบไปเรียบร้อยแล้วในอดีต ไม่สำคัญเลยว่าเพิ่งเกิดเมื่อ ห้า นาทีที่แล้ว หรือว่าโอ้โห เป็นร้อยร้อยๆปีก่อนเลยก็ตาม ถ้าเราดูตามเส้นเวลานี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ คือทุกอย่างที่เราพูดถึงด้วย tense นี้เนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนหน้าปัจจุบันทั้งหมดเลย แล้วก็จบลงแบบสมบูรณ์แล้วด้วยนะ คือไม่มีอะไรลากยาวมาถึงตอนนี้เลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะสร้างประโยค past simple กันยังไงล่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มจากวิธีที่เจอบ่อยที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือการใช้กริยาปกติ หรือที่เรียกว่า regular verbs ครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆเลย คือสำหรับประโยคบอกเล่าเนี่ย แค่เติม ed เข้าไปท้ายคำกริยา จบเลย และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าประธานจะเป็นใครก็ตามนะครับ I you he she it we they ใช้ worked เหมือนกันหมดเลย ง่ายมาก โอเค นั่นคือประโยคบอกเล่า แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าไม่ได้ทำล่ะครับ อ่า คราวนี้ล่ะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือเราจะต้องเอา didn't เข้ามาช่วย และจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือพอมี didn't ปุ๊บ กริยาหลักของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น work หรือ call มันจะเด้งกลับไปเป็นรูปเดิมทันที หรือที่เราเรียกว่า base form นั่นเองค่ะ แล้วก็กฎเดียวกันเป๊ะ ๆ เลยครับสำหรับประโยคคำถาม เราแค่เอา did มาวางไว้ข้างหน้าสุดของประโยค แล้วกริยาหลักก็ยังคงเป็น base form เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องไปเติมอะไรทั้งสิ้น เอาละครับ พอเราเข้าใจกฎหลักกันแล้ว ก็ถึงเวลามาทำความรู้จักกับข้อยกเว้นตัวเป้งๆ ของ tense นี้กันบ้าง นั่นก็คือบรรดา irregular verbs หรือกริยาอปกติทั้งหลายนั่นเอง คือเจ้าพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เดินตามกฎครับ แทนที่เราจะเติม ed แบบง่ายๆ พวกมันจะแปลงร่างไปเลย อย่าง go ก็กลายเป็น went ส่วน see ก็กลายเป็น saw คือมันเป็นรูปแบบเฉพาะตัวของมันเลยที่ไม่มีกฎตายตัวครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตัวไหนเปลี่ยนเป็นอะไร บอกเลยครับว่าตรงนี้ไม่มีทางลัด ไม่มีสูตรลับอะไรทั้งนั้น วิธีเดียวเลยก็คือต้องเรียนรู้และจดจำครับ ฝึกใช้บ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินไปเอง แต่มันก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ คือพอเป็นประโยคปฏิเสธกับคำถามปุ๊บ พวกกริยาอปกติเนี่ย มันจะกลับมาเชื่องเหมือนเดิมเลย คือใช้กฎเดียวกับ regular verbs เป๊ะๆเลยครับ แค่มี didn't หรือ did เข้ามากริยาหลักก็กลับไปเป็น base form เหมือนกันหมด อย่าง went ก็กลับไปเป็น go saw ก็กลับไปเป็น see เอาละครับ เรากลับมาที่เรื่องของ regular verbs กันอีกสักนิดนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของการสะกดคำกับการออกเสียงครับ โอเค แม้ว่ากฎหลักๆ คือการเติม ed ใช่ไหมครับ แต่มันก็จะมีกฎการสะกดคำย่อยๆ ที่ต้องระวังสัก สาม ข้อครับ ข้อแรกเลย ถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วยตัว e อยู่แล้ว ง่ายๆ เลยครับ เราก็แค่เติม d เข้าไปพอ ข้อที่ สอง ถ้ามันลงท้ายด้วยพยัญชนะบวก y เราต้องเปลี่ยน y ให้เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม ed และข้อสุดท้ายครับสำหรับคำสั้นๆ พยางค์เดียวที่เป็นโครงสร้างแบบพยัญชนะ สระพยัญชนะ เราต้องเบิ้ลพยัญชนะตัวสุดท้ายเข้าไปอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยเติม ed ครับ ไม่ใช่แค่การสะกดนะครับ การออกเสียง ed ก็มีถึง สาม แบบเลย ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับเสียงสุดท้ายของคำกริยาเดิมครับ แบบแรก ถ้าคำกริยามันลงท้ายด้วยเสียงเถอะหรือเดอะอยู่แล้ว เราจะออกเสียง ed เป็น id ไปเลยให้มันมีอีกหนึ่งพยางค์เพิ่มขึ้นมา เช่น wanted needed แบบที่ สอง ถ้าลงท้ายด้วยเสียงที่ไม่สั่นในลำคออย่าง k p s เราจะออกเสียง ed เป็นเสียงเถอะสั้นๆ ครับ เช่น cooked washed และสุดท้ายครับ ถ้าลงท้ายด้วยเสียงที่สั่นในลำคออย่าง l n r เราจะออกเสียง ed เป็นเสียงเดอะครับ เช่น called learned เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองรวบรวมทุกอย่างที่คุยกันมา โดยการมาดูข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ กันดีกว่าครับ คือเป็นจุดที่หลายคนมักจะเผลอทำผิดกัน แล้วมาดูกันว่าที่ถูกต้องจริง ๆ มันต้องเป็นยังไง มาดูข้อแรกกันเลยครับ They didn't call อืม คุ้นคุ้นไหมครับ อันนี้เป็นจุดที่ผิดกันบ่อยมาก ๆ เลยในประโยคปฏิเสธ ที่ถูกต้องก็คือ they didn't call ครับ ต้องจำให้ขึ้นใจเลยว่า พอมี didn't มาทำหน้าที่บอกความเป็นอดีตให้แล้ว กริยาหลักของเราก็ต้องกลับไปเป็นร่างเดิม คือไม่ต้องเติม ed แล้วครับ ข้อผิดพลาดต่อมา คล้ายๆกันเลยครับ แต่คราวนี้มาในรูปแบบของประโยคคำถาม Did you had lunch? หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ในเมื่อเรามี did มาช่วยบอกความเป็นอดีตที่หน้าประโยคแล้ว กริยาหลักอย่าง had ก็ต้องกลับไปเป็น base form ของมัน ซึ่งก็คือ have นั่นเองครับ ที่ถูกต้องคือ Did you have lunch? มาถึงข้อผิดพลาดสุดท้ายครับ He speak to his boss. ลองดูสิครับว่าประโยคคำถามนี้ขาดอะไรไปเอ่ย ใช่แล้วครับ มันขาดกริยาช่วยไปนั่นเองจำไว้เลยนะครับว่าประโยคคำถามใน past simple เนี่ย จะขาด did ที่มาช่วยขึ้นต้นประโยคไม่ได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือ Did he speak to his boss? ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเรียนรู้ past simple tense เนี่ย มันไม่ใช่แค่การมานั่งท่องกฎไวยากรณ์ที่น่าเบื่อ แต่มันคือการที่เราจะได้เครื่องมือสำคัญ ที่จะเอาไว้ใช้แบ่งปันประสบการณ์ และบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในอดีตของเราได้ เพราะว่าทุกๆ เรื่องราวนั้น ก็ล้วนสร้างขึ้นจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้นแหละครับ